แล้วแต่สภาพอากาศแต่ว่าจะ
อืม
ถ้าใช้ออซอมไม่ได้ผสมเกสรเจ้ามันคือจะมีอยู่ตรงนั้นเราก็สบายใจตรงนั้นแหละ
อืม อ๋อหมายถึงว่าถ้าใช้ออนซอนฮิวพลัสเปิดตาดอก
เจ้าเราก็ไม่ต้องไปส่งเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ปกติ
ใช้ตัวเดียวคือจบเลย
เหรอคะอ๋อแล้วปกติถ้าเราใช้อย่างอื่น
ปกติใช้อย่างอื่นก็ต้องหาอีกตัวหนึ่งที่ต้องมาผสมเกสร
อ๋อ
แต่ตัวนี้คือเราไม่ต้องผสมละเนี่ยนะมีเต็มหมดละเจ้าเนี่ย
อ๋อ
คือมีของเปอร์อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ ไหนนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าคือตัวผู้เนาะตัวขาวๆนี่เนาะ
ค่ะ
แต่ปกติเราต้องมาผสมเขาแต่ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรละ
อืม
ที่ใช้มาสามปีที่ผ่านมานะจ๊ะ
อืม
ก็คือจะมีตัวแม่ของมาอยู่ตัวเนี้ย
อืม อ๋ออันนี้คือข้อดี
ข้อดีของอสฮิพัทที่เป็นซอยน้อยๆเขียวๆนะจ๊ะ
อ๋อ ก็คือใช้แค่ออนซอนฮิวพลัสอย่างเดียวใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อนี่เพิ่งเข้าใจว่าไม่ต้องใช้ตัวผสมเกสร
จ้ะ
เขาจะทำหน้าที่ของเขาเองใช่ไหมคะ
จ้ะทำหน้าที่ของเขาเองไม่ต้องไปทำอะไรมาละถ้าบานแล้วก็ปล่อยเขาไปเลย
อ๋อ อ๋อ อืม
ถ้ามาดูแลอีกทีนึงก็คือมีหน่วยแล้วจ้ะที่
อืม
ไม่มีดอกแล้วก็ค่อยมาใช้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะถือว่าลดต้นทุนไหมคะแบบนี้
โลตัวทูอยู่จ้ะ ตัวทูเยอะอยู่
อ๋อ ลดต้นทุนเยอะอยู่ค่ะอ๋อโอเคเลยเนี่ยค่ะเนาะออกจริงๆเนาะพูดถึงว่าต้นแบบนี้ออก ถ้าพูดถึงแบบนี้ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันทั้งต้นนะคะเนี่ยเห็นทั้งต้นเลย
เจ้า โต้เลยค่ะ
อืม ทั้งต้น โอ้ ต้องบอกเลยนะคะเจอกันแต่ออนไลน์เนาะ
เจอกันแต่ออนไลน์สามปีเพิ่งมาเจอกัน
<laughs> ใช่ใช่ สามปีเพิ่งมาเจอกันนะคะเนี่ยเจอสั่งแต่ออนไลน์นะคะ
<laughs> ใช่แล้ว